เปิดเรตติ้งตอนจบละครชุดดวงใจเทวพรหมใครมาวินค่ะ ปิดฉากกันลงไปแล้วค่ะสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวัน ซึ่งถือเป็นเรื่องสุดท้ายของจักรวาล5หนุ่มจุฑาเทพและ5สาวเทวพรหมเลยค่ะ ซึ่งเรื่องสุดท้ายของชุดก็ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามค่ะ เพราะสามารถกวาดเรตติ้งตอนจบไปได้มากถึง 3.7 ซึ่งถือว่าสูงสุดของละครชุดนี้ไปเลยกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าแต่ละเรื่องจะทำเรตติ้งตอนจบกันได้เท่าไหร่นั้นไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาด้วยละครเรื่องแรกของชุดอย่างละออจันได้เรตติ้งตอนจบไปที่ 2.8 ในขณะที่ขวัญฤทัยไปได้ 3.6 ใจพิสุทธิ์ได้ 3.3 ดุจอัปสรได้ 3.3 เช่นกันค่ะ และปิดท้ายด้วยพรชีวันที่ได้ไปถึง 3.7 นั่นเองค่ะ และยังถือว่าเป็นเรื่องที่เรตติ้งเฉลี่ยสูงสุดด้วย ส่วนเรื่องความสนุกนั้นก็ต้องแล้วแต่แฟนๆแล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าหากใครชอบแนวสืบสวนสอบสวนก็ชอบละออจันมากสักกว่า แต่ถ้าใครชอบแนวสู้ชีวิต แม่ยายขาโหดก็จะยกให้กับขวัญฤทัยและดุจอัปสร ส่วนถ้าใครชอบแนวความรักกุ๊กกิ๊กก็ยกให้ใจพิสุทธิ์และพรชีวันนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและทีมงานทุกคนด้วย เพราะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แถมยังเป็นการแจ้งเกิดของพระนางน้องใหม่ได้หลายคู่ด้วยค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้พวกเขาจะต้องมีงานเข้ามาอีกรัวๆอย่างแน่นอนค่ะ